ไม่น่าเชื่อ มาเที่ยวธรรมชาติดันมีคาเฟ่อยู่ในป่า หนึ่งสามสี่ก คาเฟ่ในป่า บรรยากาศภายในคาเฟ่เนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเลยนะคะ ชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติติดริมคลองค่ะ แค่เรานั่งเฉยๆเนี่ยนะคะ ก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ และเมนูในคาเฟ่ก็จะมีทั้งชาเขียวโกโก้ขนมเค้ก และในร้านเนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปอีกเยอะแยะเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดลับในคาเฟ่หนึ่งสามสี่กนะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยจะมีเรือมาจอดเติมน้ำมันทุกๆนาทีเลยนะ เก็บไว้ใน list เลยนะคะทุกคน มาต่อกันที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะ สวนนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของบางกระเจ้าเลยก็ว่าได้นะ อากาศดีวิวปัง ไม่ว่าจะเดินถ่ายรูปทั้งวันหรือว่าอยากนั่งเงียบๆเนี่ย คือเขามีจุดพักหลายมุมมากๆ มีหอชมนก ส่วนไฮไลท์เนี่ยคือทางเดินไม้กลางป่านะคะ เขาจะล้อมรอบไปด้วยคลองกับต้นไม้ใหญ่นะ เดินเพลินมากๆ นอกจากบางกระเจ้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเนี่ย ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ อย่าลืมพกหมวกและครีมกันแดดมาด้วยนะคะ อากาศที่เนี่ยร้อนสุดๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมให้ธรรมชาติที่เนี่ยได้โอบกอดทุกคนไว้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ